สวัสดีค่ะ รับชมรายการ We Are Soldier รายการที่นำเสนอภารกิจสำคัญของทุกเหล่าทัพ เพื่อชาติ ศาสน์กษัตริย์และประชาชน วันนี้กับดิฉันกนณัฐ พรนิพัฒน์กุลค่ะ เริ่มกันที่ผู้บัญชาการทหารบกเป็นประธานในพิธีประดับเครื่องหมายแสดงความสามารถพิเศษทหารจู่โจม มอบประกาศนียบัตรและปิดการฝึกอบรม หลักสูตรการรบแบบจู่โจมรุ่นที่ 134 ค่ะ พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกได้เดินทางไปที่สนามยิงปืนทางยุทธวิธีกองทัพบกภายในศูนย์การทหารราบค่ายธนรัตน์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพื่อเป็นประธานในพิธีประดับเครื่องหมายแสดงความสามารถพิเศษทหารจู่โจมและมอบประกาศนียบัตรตลอดจนปิดการฝึกอบรมหลักสูตรการรบแบบจู่โจมรุ่นที่ 134 ซึ่งผู้ที่เข้ารับการฝึกอบรมในรุ่นนี้เป็นนักเรียนนายร้อยชั้นปีที่ 4 โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าจำนวนทั้งสิ้น 247 นาย ขณะเดียวกันผู้บัญชาการทหารบกยังได้มอบประกาศนียบัตรให้กับผู้เข้ารับการฝึกอบรมที่มีคุณลักษณะผู้นำทางทหารดีเด่นผู้มีคุณลักษณะสมรรถภาพทางร่างกายดีเยี่ยมและผู้มีผลการอบรมดีเลิศอีกด้วย โอกาสนี้ผู้บัญชาการทหารบกได้กล่าวให้โอวาทกับผู้ที่เข้ารับการฝึกอบรมว่าขอแสดงความยินดีในความสำเร็จอันน่าภาคภูมิใจในครั้งนี้ ซึ่งนักเรียนนายร้อยนั้นเป็นผู้ที่จะต้องปฏิบัติหน้าที่ผู้บังคับหน่วยทหารขนาดเล็กกองทัพบกจึงกำหนดให้นักเรียนนายร้อยต้องเข้ารับการฝึกอบรมเพื่อพัฒนาสภาวะของความเป็นผู้นำ โดยหลักสูตรการรบแบบจู่โจมถือเป็นหลักสูตรขั้นสูงสุดของผู้นำหน่วยทหารขนาดเล็กของกองทัพบกจึงขอให้ผู้ที่สำเร็จหลักสูตรทุกนายจงมีความภาคภูมิใจและตระหนักถึงความสำคัญของเครื่องหมายที่ประดับไว้ สำหรับหลักสูตรการรบแบบจู่โจมรุ่นที่ 134 เริ่มอบรมตั้งแต่วันที่ 13 มกราคมถึงวันที่ 23 มีนาคม 2566 รวมระยะเวลาการฝึกอบรม 10 สัปดาห์ทำให้ผู้เข้ารับการฝึกอบรมสามารถพัฒนาทักษะขีดความสามารถในการนำหน่วยทหารขนาดเล็กได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงมีความรู้ความสามารถในการรบแบบจู่โจมและรู้จักประยุกต์ใช้การปฏิบัติการรบแบบจู่โจมสามารถนำความรู้พื้นฐานที่ได้รับในหลักสูตรไปพัฒนาการฝึกทางยุทธวิธีในหน่วยต่อไปได้ จากนั้นผู้บัญชาการทหารบกได้เดินทางต่อไปยังอาคารอเนกประสงค์โรงเรียนนายสิบทหารบกค่ายโยธินศึกษามหามงกุฎเพื่อมอบประกาศเกียรติคุณให้แก่ผู้แทนกำลังพลของหน่วยที่ร่วมจัดงานไหว้ครูมวยไทยบันทึกสถิติโลกจำนวน 7 หน่วยได้แก่ศูนย์การทหารราบกองพลทหารราบที่ 9 ศูนย์การกำลังสำรองกรมการทหารช่างมณฑลทหารบกที่ 15 โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าและโรงเรียนนายสิบทหารบกนอกจากนี้ผู้บัญชาการทหารบกยังได้มอบงบประมาณสนับสนุนให้แก่นักเรียนนายสิบทหารบกรุ่นที่ 26 ประจำปีการศึกษา 2565 อีกด้วย ซึ่งผู้บัญชาการทหารบกได้กล่าวให้โอวาทกับนักเรียนใน10ทหารบกและผู้ที่ร่วมกิจกรรมว่าวันนี้ตนนั้นอยากที่จะมากล่าวขอบคุณกำลังพลที่มีส่วนสำคัญในงานไหว้ครูมวยไทยบันทึกสถิติโลกที่ผ่านมา ซึ่งถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีโดยเฉพาะการทำให้มวยไทยเป็นที่รู้จักและถูกกล่าวขนานไปทั่วโลก นักเรียนใน10ทหารบกรุ่นนี้ถือว่ามีส่วนเกี่ยวข้องและมีส่วนสำคัญเป็นอย่างมากซึ่งต้องขอขอบคุณในความทุ่มเทตั้งใจและความจริงใจที่มีให้กับกองทัพและประเทศชาติ ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของกองกำลังเทพสตรีที่ปฏิบัติภารกิจดูแลชายแดนในพื้นที่ทางตอนใต้ของประเทศในจังหวัดระนองค่ะ พลเอกเกรียงไกรศรีรักษ์ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของกองกำลังเทพสตรีในภารกิจป้องกันชายแดนด้านจังหวัดชุมพรและจังหวัดระนองซึ่งรับผิดชอบพื้นที่ความยาวตลอดแนวชายแดนทางบกต่อเนื่องทางทะเลรวม 254 กิโลเมตรมีชายแดนติดกับประเทศเมียนมารวมถึงจังหวัดสตูลและจังหวัดสงขลาระยะทางรวม 208 กิโลเมตรมีชายแดนติดกับประเทศมาเลเซีย มีภารกิจป้องกันการลุกล้ำอธิปไตยสร้างความมั่นคงตามแนวชายแดน โดยผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกได้รับฟังบรรยายสรุปสายงานสนามจากกองกำลังเทพสตรีและหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 25 ในการเฝ้าตรวจและป้องกันชายแดนจัดระเบียบและแก้ไขปัญหาความมั่นคงตามแนวชายแดนรวมถึงป้องปรามการกระทำผิดกฎหมายในทุกรูปแบบอาทิการลักลอบขนของหนีภาษีการค้ามนุษย์การลักลอบค้ายาเสพติด จากนั้นผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกได้ลงเรือเพื่อตรวจเยี่ยมการวางกำลังทางน้ำบริเวณจุดตรวจเกาะสารนีตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดระนองเนื่องจากพื้นที่ดังกล่าวมีแนวชายแดนติดทางน้ำมักพบการกระทำผิดเกี่ยวกับการนำเรือขนแรงงานต่างด้าวลักลอบข้ามแดนโดยผิดกฎหมายและการขนส่งสินค้าหนีภาษีจึงมีการวางกำลังทางน้ำในพื้นที่ตอนล่างในการตั้งจุดตรวจจุดสกัดเรือเข้าออกทุกลำในการสกัดกั้นจับกุมผู้กระทำความผิดรวมถึงขยายผลหาผู้นำพาสู่กระบวนการทางกฎหมายพร้อมทั้งให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ทุกนายค่ะ กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีร่วมกับกองบัญชาการทหารแขวงเวียงจันทร์จัดกิจกรรมเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนกับประชาชนในพื้นที่ชายแดนประจำปี 2566 ค่ะ ที่เมืองชนะคามแขวงเวียงจันทร์สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวพันเอกณรงค์วิชยานวรวุฒิผู้บังคับการกองบังคับการควบคุมที่ 3 เป็นผู้แทนผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีในฐานะหัวหน้าชุดประสานงานประจำพื้นที่ชายแดนไทยลาวจังหวัดเลยและแขวงเวียงจันทร์ร่วมกับพันโทบุญเพ็งกองสงครามหัวหน้ากองบัญชาการทหารเมืองสักคามแขวงเวียงจันทร์เป็นประธานจัดกิจกรรมเชื่อมความสัมพันธ์โครงการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนกับประชาชนในพื้นที่ชายแดนประจำปี 2566 ระหว่างอำเภอเชียงคานจังหวัดเลย กับเมืองชนะคามแขวงเวียงจันทร์ โดยได้ประชุมขับเคลื่อนโครงการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนกับประชาชนในพื้นที่ชายแดน มุ่งไปสู่การประสานการแก้ไขปัญหาสำคัญของชาติ มีส่วนร่วมในทุกภาคส่วน ทั้งเป็นการพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างชุดประสานงานประจำพื้นที่ชายแดนไทยลาว ทั้งสองฝ่าย สามารถประสานงานกันได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ จากนั้นคณะได้มอบถุงยังชีพเพื่อการศึกษา ประกอบด้วยมอบทุนการศึกษา สมุด หนังสือ เครื่องเขียน อุปกรณ์กีฬา ขนมและนม ให้กับคณะครูและนักเรียน โรงเรียนมัธยมสมบูรณ์ เมืองชนะคาม แขวงเวียงจันทร์ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว พร้อมทั้งจัดกิจกรรมแข่งขันกีฬาเชื่อมสัมพันธไมตรี บรรยากาศก็เป็นไปอย่างสนุกสนานและอบอุ่น ท่ามกลางมิตรภาพอันดีของทั้งสองประเทศค่ะ ช่วงนี้นะคะไปติดตามการฝึกผสมทางอากาศ ที่มีการสนธิกำลังทางอากาศที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ของกองทัพอากาศ 3 ชาติที่เข้าร่วมการฝึก Cove Tiger 2023 Three Nations One Goal ค่ะ การฝึกผสม Cove Tiger ถือได้ว่าเป็นการฝึกผสมทางอากาศ ที่มีการสนธิกำลังทางอากาศที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยมีการนำกำลังทางอากาศจาก 3 ชาติ ได้แก่ประเทศไทย สาธารณรัฐสิงคโปร์ และสหรัฐอเมริกา เข้าร่วมการฝึก โดยพัฒนารูปแบบการฝึกให้เข้ากับสถานการณ์การสู้รบในปัจจุบัน ได้แก่การสมมุติสถานการณ์เสมือนจริง ทางด้านการควบคุมและสั่งการ การฝึกยุทธวิธีการรบระหว่างเครื่องบินรบต่างแบบ การฝึกโจมตีทางอากาศต่อเป้าหมายภาคพื้นดิน ที่มีการต่อต้านจากอาวุธของหน่วยต่อสู้อากาศยานภาคพื้น การฝึกด้านการข่าวกรองยุทธวิธี โดยใช้อากาศยานไร้คนขับ และการให้การสนับสนุนของหน่วยสนับสนุนต่างๆ เพื่อพัฒนาขีดความสามารถของหน่วยบิน หน่วยต่อสู้อากาศยานที่เข้าร่วมการฝึก นับว่าเป็นอีกหนึ่งการฝึกค่ะ ที่กองทัพอากาศไทยจะได้รับองค์ความรู้ เพื่อพัฒนาขีดความสามารถในการปฏิบัติทางอากาศ รายการ We Are Soldier ในวันนี้นะคะ มีเสียงสัมภาษณ์ของนักบินหญิงสหรัฐ รวมถึงนายทหารลูกครึ่งไทยลาวจาก JUSMAG ไทย และทหารลูกครึ่งไทยอเมริกัน ที่ประจำการอยู่ที่ประเทศเกาหลีใต้ ที่มาร่วมในการฝึกครั้งนี้มาฝากคุณผู้ชมด้วยค่ะ
การเป็นลูกครึ่งคนไทย ที่ได้มาฝึก ก็ รู้สึกดีครับ ได้กลับมา ฝึกกับทหารไทยด้วยกันได้มาใช้ภาษา คุยกับทหารไทย แล้วก็ มาช่วยทางทหารอเมริกา ทำงานนะครับ แชร์ประสบการณ์การซ่อม แล้วก็ การทำงานร่วมกัน ในการปฏิบัติหน้าที่ การเป็นทหารนะครับ
Yep. So I'm the director of air operations at JUSMAG Thai, and I do everything
ทางด้านนาวาอากาศตรีเดวิดพีมิกซ์เพชรมีชัย
key leader engagements all the way down to the tactical level, whether the Air Force personnel, they need any maintenance, have any maintenance issues or fuel issues or personnel issues,
ผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติ การทางอากาศ คณะที่ปรึกษาทาง ทหารสหรัฐอเมริกาประจำ ประเทศไทยหรือ JUSMAG ไทย
then we all work together as a team to make sure we get the mission done.
ซึ่งเป็นลูก ครึ่ง ไทยลาวนะ คะแต่ไปเติบโตและทำงานที่สหรัฐอเมริกา ได้กล่าวถึงภารกิจในตำแหน่งงานปัจจุบันทำหน้าที่ติดต่อประสานงานกับบุคลากรของกองทัพอากาศไทย และในทุกๆเรื่องที่เกี่ยวกับกองทัพอากาศสหรัฐรวมถึงแก้ปัญหาต่างๆในการฝึกโคบไทเกอร์ 2023 เพื่อให้บรรลุภารกิจค่ะ
Participating in the exercise has been really awesome for all of us in the squadron, including myself.
และทางด้าน
It's great being able to talk and
เรืออากาศเอก หญิง เมลานีน ฮา โลวาเลนติน
train with partners and
นักบิน F-16 หญิง
get to know how they fly and how they think and do
ค่ะก็กล่าวว่าการเข้าร่วมการฝึกโคบไทเกอร์ 2023 ที่ประเทศไทย
things in their aircraft. So it's been a great learning experience for all of us.
ช่วยเสริมสร้าง ประสบการณ์ การบินให้กับตนเอง และเป็นประสบการณ์ที่
There's actually 4 female pilots in my squadron,
ยอดเยี่ยมที่ได้ฝึกบินร่วม กัน
and honestly, it doesn't feel any different than working with anyone else.
ถ้ามี โอกาสจะกลับมา ฝึกที่ประเทศไทยอีก ทั้งยังทิ้งในช่วง ท้ายนะคะว่ามีความสุข
Our squadron's a big family, a unit,
ทุกครั้ง ที่ได้รับประทาน
and they don't treat us any different.
อาหารไทย ซึ่งอร่อยมากๆด้วยค่ะ
We are not given any special treatment or negative treatment.
เรียกได้ว่าอาหารไทยเป็นซอฟต์พาวเวอร์สู่ partnership ในสนามฝึก
Again, we're one big family, and I love flying, and the guys love flying with me, and I like flying with them, so.
ทางทหารใน ครั้งนี้ด้วย
8 เมษายน 2566 ครบ 136 ปี ที่กระทรวงกลาโหมยังคงยืนหยัดปฏิบัติหน้าที่ด้านการรักษาความมั่นคงของประเทศมาอย่างต่อเนื่อง และพัฒนาแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน ด้วยปณิธานกลาโหมเทิดราชา รักราชชาติมั่นคง
สถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศร่วมกับกองทัพบกโดยศูนย์การทหารปืนใหญ่ร่วมลงนามในบันทึกข้อตกลงว่าด้วยความร่วมมือในโครงการร่วมวิจัยและพัฒนาปืนใหญ่เบากระสุนวิถีโค้งขนาด 105 มิลลิเมตรแบบ CS AH2 ค่ะ พลเอกชูชาติบัวขาวผู้อำนวยการสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศและพลตรีนพสิทธิ์คงชินศาสถิติผู้บัญชาการศูนย์การทหารปืนใหญ่ร่วมลงนามในบันทึกข้อตกลงว่าด้วยความร่วมมือในโครงการร่วมวิจัยและพัฒนาปืนใหญ่เบากระสุนวิถีโค้งขนาด 105 มิลลิเมตรแบบ CS AH2 ระหว่างกองทัพบกโดยศูนย์การทหารปืนใหญ่กับสทป.ในการดำเนินการวิจัยและพัฒนาต้นแบบปืนใหญ่เบากระสุนวิถีโค้งที่มีความทันสมัยและมีประสิทธิภาพสูงมาใช้งานทดแทนอาวุธปืนใหญ่ค่ะที่หน่วยใช้อยู่ในปัจจุบันที่มีอายุการใช้งานมานานเพื่อเป็นการสนับสนุนภารกิจของกองทัพบกทางด้านความมั่นคงตลอดจนเป็นการเสริมสร้างนวัตกรรมและองค์ความรู้เพื่อผลิตยุทโธปกรณ์ให้ใช้งานได้เองภายในประเทศนำไปสู่การพึ่งพาตนเอง กองทัพภาคที่ 3 จัดการปฐมนิเทศคณะกรรมการตรวจเลือกทหารปี 2566 ที่ค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชจังหวัดพิษณุโลกพลตรีเจษฎาเงินกอบทองเสนาธิการกองทัพภาคที่ 3 ผู้แทนแม่ทัพภาคที่ 3 เป็นประธานการปฐมนิเทศคณะกรรมการตรวจเลือกทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการประจำปี 2566 ในพื้นที่ของกองทัพภาคที่ 3 ให้กับคณะกรรมการตรวจเลือกเพื่อให้คณะกรรมการตรวจเลือกและเจ้าหน้าที่มีความรู้ความเข้าใจในหลักการและวิธีการดำเนินการตรวจเลือกอย่างละเอียดและชัดเจนสามารถปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายให้เป็นผลสำเร็จและมีความรู้ความเข้าใจในตำแหน่งที่ตนต้องปฏิบัติเพื่อจะสามารถปฏิบัติได้อย่างถูกต้องตามระเบียบข้อบังคับของทางราชการและเป็นไปตามที่กฎหมายกำหนด ทั้งนี้เสนาธิการกองทัพภาคที่ 3 ได้เน้นย้ำทุกหน่วยตรวจเลือกให้คณะกรรมการตรวจเลือกและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกนายปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตมีความโปร่งใสโดยปฏิบัติตามระเบียบข้อบังคับของทางราชการและตามที่กฎหมายกำหนดอย่างเคร่งครัด มณฑลทหารบกที่ 43 ร่วมกับวิทยาลัยเทคนิคทุ่งสงจัดโครงการฝึกอบรมวิชาชีพให้กับทหารกองประจำการ 1 คน 1 ทักษะอาชีพก่อนปลดประจำการค่ะ มณฑลทหารบกที่ 43 ร่วมกับวิทยาลัยเทคนิคทุ่งสงจัดโครงการฝึกอบรมวิชาชีพให้กับทหารกองประจำการก่อนปลดประจำการเป็นทหารกองหนุนณวิทยาลัยเทคนิคทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชในหลักสูตรงานบริการจักรยานยนต์และหลักสูตรงานเชื่อมเหล็กดัด โดยมีใบประกาศนียบัตรรับรองผลการฝึกอบรมนำไปประกอบการสมัครงานและประกอบอาชีพอิสระหลังปลดประจำการทั้งนี้เป็นไปตามนโยบายของกองทัพบกในการส่งเสริมทักษะวิชาชีพให้กับทหารกองประจำการที่เสียสละมารับใช้ชาติสามารถนำวิชาชีพไปประกอบอาชีพหลังจากปลดประจำการเพื่อให้สามารถเลี้ยงดูตนเองและครอบครัวอยู่ในสังคมได้อย่างภาคภูมิใจ คุณผู้ชมคะและช่วงนี้นะคะเรามีเรื่องราวของความภาคภูมิใจที่น้องๆได้เข้ามาเป็นนักเรียนนายสิบทหารบกค่ะทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการสร้างแรงจูงใจให้กับบุคคลพลเรือนแล้วก็น้องๆทหารกองประจำการที่มีความสนใจสมัครเข้าเป็นนักเรียนนายสิบทหารบกนะคะซึ่งปัจจุบันค่ะทหารกองประจำการถือว่ามีโอกาสสูงในการเข้ามาเป็นนักเรียนนายสิบทหารบกเนื่องจากว่า 80% ของนักเรียนนายสิบทหารบกนั้นมาจากทหารกองประจำการและคลิปในวันนี้นะคะมาจากน้องๆนักเรียนนายสิบทหารบกรุ่นที่ 26 ประจำปีการศึกษา 2565 ชมรมถ่ายภาพสารสนเทศและการผลิตสื่อวันนี้เสนอเป็นตอนที่ 2 ค่ะในตอนที่มีชื่อว่า Change หรือเปลี่ยนค่ะ
บางทีผมก็คิดนะ ว่าผมมาทำอะไรที่นี่เนี่ย ถ้าถามผมว่าผมมาอยู่จุดนี้ได้ไงน่ะเหรอ คงต้องย้อนไปเมื่อ6 เดือนก่อนละมั้ง ผมชื่อออมสิน จะว่าผมเกเรก็คงไม่หรอกมั้ง ผมก็แค่อยากใช้ชีวิตวัยรุ่นให้คุ้มแค่นั้นเอง
ออมออมออมมาคุยกับแม่หน่อย
แม่ ก็เป็นแม่ที่ขี้บ่น บ่นอยู่แค่สองเรื่อง เรื่องแล้วกับเรื่องเล่า ถามผมอยู่ทุกวันเลยว่าจบปวชแล้วจะไปทำอะไร ใจผมก็แค่อยากเปิดร้านซ่อมรถเล็กๆก็พอ แต่เพื่อนๆ ก็เริ่มทำงานเป็นชิ้นเป็นอันกันแล้ว เอาไงดีวะ
เอ้ยแล้วปีหน้าเกณฑ์ทหารไม่ใช่เหรอเองสมัครทหารเลย มันมีโควต้านักเรียนในสิบไหนๆก็หาอนาคตแล้ว ก็ไปนักเรียนในสิบเลย
เออ เอาอย่างพี่บาสมันว่าก็ได้มั้ง ไปสมัครเป็นพลทหาร เพื่อไปสอบเป็นนักเรียนนายสิบทหารบก ผมถามกับตัวเองบ่อยๆ อยู่บ้านสบายๆไม่ชอบ ทำไมต้องเอาตัวเองมาลำบากแบบนี้ด้วย ตอนแรกผมก็ลังเลว่าทางนี้จะใช่ทางของผมหรือเปล่า แต่พอผมได้ลองมาสัมผัส ได้เห็นสิ่งที่ผู้บังคับบัญชาเขาทำ มันทำให้ผมเปลี่ยนความคิดไปเลย โชคดีที่ผู้บังคับหน่วย ท่านเล็งเห็นว่ามีกำลังพลหลายนาย ตั้งใจที่จะเข้าสอบเป็นนักเรียนนายสิบทหารบก ท่านเลยสนับสนุนให้มีการจัดติวข้อสอบ ทั้งด้านวิชาการและด้านร่างกาย และในวันนี้ผมก็ทำสำเร็จ พอได้เข้ามาศึกษาที่โรงเรียนนายสิบทหารบก จากเด็กที่เกเรไม่เอาไหนในวันนั้น จนถึงวันนี้ผมมีความมุ่งมั่นตั้งใจมากขึ้น และพัฒนาตัวเองเพื่อเป็นผู้นำที่ดีให้ได้ ทั้งด้านลักษณะท่าทางทางทหาร และความรู้เหล่าสายวิทยาการ เพื่อที่จะได้ไปเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับน้องๆพลทหาร เหมือนกับที่ผมเคยได้เห็นตัวอย่าง จะได้เป็นแรงบันดาลใจ เหมือนกับที่ผมเคยได้รับ ถ้าผมไม่คิดที่จะสมัครเข้ามาเป็นพลทหารในวันนั้น ผมคงไม่รู้ว่ากองทัพบกใส่ใจกำลังพลที่เป็นทหารกองประจำการมากขนาดนี้ ตอนนี้ผมเริ่มเข้าใจแล้วว่าผมเอาตัวเองมาลำบากทำไม ต้องขอบคุณกองทัพบกที่ทำให้ผมได้เปลี่ยนแปลงตัวเอง และทำให้แม่ภูมิใจในตัวผมสักที
ตามที่ผู้บัญชาการทหารบกมีดำริให้หน่วยพิจารณาจัดกิจกรรมเสริมสร้างการเรียนรู้ให้กับบุตรหลานของกำลังพลในระหว่างช่วงปิดการศึกษานะคะ สมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองพลทหารราบที่ 2 รักษาพระองค์ ได้จัดกิจกรรมในรูปแบบค่ายเยาวชน ปิดภาคฤดูร้อนปี 2566 Army Youth Summer Camp 2023 ค่ะ ร้อยเอกหญิงจิรประภาชัยสิทธิ์ประธานสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากองพลทหารราบที่ 2 รักษาพระองค์ เป็นประธานในการจัดกิจกรรมอบรมมอบความรู้ให้แก่เยาวชนบุตรหลานกำลังพลจำนวน 55 คน เพื่อให้เยาวชนที่เข้ารับการฝึกอบรม สามารถใช้เทคนิคป้องกันตนเองขั้นต้น จากภัยคุกคามที่เกิดขึ้นในสถานการณ์ต่างๆ เพื่อเพิ่มพูนความรู้และเป็นประโยชน์ให้แก่บุตรหลานกำลังพล สามารถนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตได้จริงต่อไปภายใต้กิจกรรมเทคนิคการป้องกันตัวในระยะประชิด เพื่อให้สามารถป้องกันตัวจากการถูกทำร้ายในระยะประชิด หรือในห้วงเวลาวิกฤตได้ รวมถึงเสริมสร้างสมรรถภาพร่างกายและจิตใจให้มีความแข็งแรง กิจกรรมเอาตัวรอดจากสถานการณ์เกิดอัคคีภัย เพื่อให้เกิดทักษะและมีสติในการเอาตัวรอด รวมถึงสามารถลดการบาดเจ็บหรือสูญเสียจากการเกิดเหตุอัคคีภัย โดยได้รับการสนับสนุนวิทยากรจากกองพันทหารสารวัตรที่ 11 มณฑลทหารบกที่ 11มณฑลทหารบกที่ 18 ได้เปิดหน่วยฝึกวิชาทหารต้อนรับผู้ปกครองนะคะ ให้เข้ามารับชมการฝึกของนักศึกษาวิชาทหารหญิงค่ะ หน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 18 จัดกิจกรรมเปิดหน่วยฝึกวิชาทหารต้อนรับผู้ปกครองนักศึกษาวิชาทหาร ให้ผู้ปกครองได้รับชมการปฏิบัติของนักศึกษาวิชาทหารหญิงจำนวนทั้งสิ้น 289 นาย จาก 59 สถานศึกษา แบ่งเป็นพื้นที่จังหวัดสระบุรี 26 สถานศึกษา และจังหวัดพระนครศรีอยุธยา 33 สถานศึกษา โดยทำการฝึกจำนวน 3 วัน 2 คืน ปรับลดชั่วโมงการฝึกทางยุทธวิธี เน้นการฝึกการปฐมพยาบาลและเวชกรรมป้องกัน และการให้ความรู้ในด้านประวัติศาสตร์ชาติไทย ตลอดจนการทำหน้าที่ของทหารอาสา และบทบาทหน้าที่ของกำลังพลสำรอง ทั้งนี้ก็เพื่อเสริมสร้างประสบการณ์ทักษะความชำนาญจากการฝึก และนำความรู้ที่ได้จากการฝึกภาคปกติมาปฏิบัติในการฝึกภาคสนาม และสัมผัสการฝึกซึ่งมีสภาวะแวดล้อมที่แตกต่างจากการฝึกในที่ตั้ง ทั้งเรื่องของภูมิประเทศและสภาพอากาศ ให้มีความพร้อมสามารถเป็นกำลังสำรองต่อไปได้ในอนาคต กรมยุทธการทหารร่วมแบ่งปันรอยยิ้มให้กับนักเรียนชาวไทยภูเขา โดยมอบอุปกรณ์การเรียนและกีฬา ที่โรงเรียนชาวไทยภูเขาอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ที่โรงเรียนชาวไทยภูเขานพคเชียงใหม่ตำบลเชียงดาวอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่พันเอกลิขิตอุ่นประดิษฐ์รองผู้อำนวยการสำนักงานประสานภารกิจด้านความมั่นคงกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรกรมยุทธการทหารพร้อมด้วยคุณวชิราเอื้อดำรงสิริอาสาภาคประชาชนและผู้เกี่ยวข้องนำอุปกรณ์การเรียนและอุปกรณ์กีฬาไปมอบให้กับนักเรียนชาวไทยภูเขาเพื่อเป็นการปันน้ำใจให้กับเด็กตามแนวชายแดนได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และใกล้วันสถาปนาครบรอบ 136 ปีกระทรวงกลาโหมแล้วนะคะวันนี้น้องฟ้าพาฟินถิ่นทหารค่ะจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับพิพิธภัณฑ์ศาลาว่าการกลาโหมที่มีการจัดแสดงนิทรรศการเรื่องราวจุดเริ่มต้นของศาลาว่าการกระทรวงกลาโหมและการจัดแสดงวัตถุโบราณที่สำคัญต่างๆจะเป็นอย่างไรไปติดตามรับชมพร้อมกันค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับรายการน้องฟ้าพาฟินถิ่นทหารนะคะ ตอนนี้ค่ะฟ้าอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ศาลาว่าการกลาโหมค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะเขาได้รวบรวมประวัติศาสตร์ทางทหารค่ะนำมาจัดแสดงเพื่อถ่ายทอดเรื่องราวประวัติศาสตร์ของกระทรวงกลาโหมค่ะ ย้อนไปยาวนานกว่า 135 ปีผ่านวัตถุโบราณ ข้างในจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะไปกัน ซึ่งที่นี่นะคะเขาได้รวบรวมเอกสารที่สำคัญค่ะและวัตถุโบราณที่ทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์ของกระทรวงกลาโหมเพื่อให้ประชาชนคนไทยนะคะได้รับรู้และเข้าใจค่ะตลอดจนช่วยส่งเสริมให้คนไทยภูมิใจในความเป็นชาติไทยอีกด้วยค่ะ โดยแบ่งพื้นที่จัดแสดงออกเป็น 8 พื้นที่ด้วยกันค่ะไม่ว่าจะเป็นห้องประวัติจากโรงทหารหน้าสู่ศาลาว่าการกลาโหมผังพิพิธภัณฑ์กลางแจ้งปืนใหญ่โบราณหน้าศาลาว่าการกระทรวงกลาโหมสมุดรายชื่อทหารไทยกองอาสาไปสงครามโลกครั้งที่ 1 ที่ทวีปยุโรปรวม 1,424 นายสมุดไทยดำบันทึกยอดไพร่พลประวัติพญาคชสีห์ด้านหน้าศาลาว่าการกลาโหมแบบเรียนตำราแบบฝึกทางทหารสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ภาพประวัติศาสตร์ศาลาว่าการกลาโหมรวมทั้งหัวเสาธงชาติอีกด้วย นอกจากนี้ค่ะที่นี่นะคะยังมีรูปปั้นจอมพลและมหาอมาตย์เอกเจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรีเจิมแสงชูโตเมื่อครั้งพระองค์นะคะเดินทางไปเป็นอุปทูตที่ประเทศอังกฤษค่ะเมื่อปีพุทธศักราช 2421และไฮไลท์ที่สำคัญเลยนะคะก็คือปืนใหญ่โบราณ 40 กระบอกค่ะที่ตั้งตระหง่านอยู่บริเวณหน้ากระทรวงกลาโหมนะคะซึ่งในจำนวนนี้ค่ะมีปืนที่ถูกจัดทำขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ค่ะมีทั้งหมด 7 กระบอกค่ะประกอบด้วยปืนใหญ่นารายณ์สังหารปืนมารประไล ปืนไหวอรนบ ปืนใหญ่พระพิรุณแสนหาปืนใหญ่พลิกพระสุธาหงายปืนใหญ่พระอิศวรปราบจักรวาล และปืนใหญ่พระการผ่านโลก
ชอบค่ะ ก็คือได้ความรู้ใหม่ ๆ ด้วย แล้วก็
ค่ะ
สวยค่ะ แล้วก็สะอาด คือมาดูแล้วมีความ รู้สึกรักชาติ
เราได้รับความรู้อะไรมากมาย
ได้ค่ะ ได้ความรู้อะไรใหม่ ๆเยอะเกี่ยวกับประวัติศาสตร์อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็ได้เห็นอะไรที่บางทีก็ไม่ได้อยู่ในชีวิตของเราทั่วๆไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ประทับใจนะคะ เพราะว่ารายละเอียดมีรายละเอียดลึกๆที่เราไม่เคยรู้มาก่อนที่ได้รู้ที่นี่ ถ้าเผื่อไม่ได้มาก็คงจะไม่ทราบ
น่าเสียดายเลย
ค่ะน่าเสียดายมากค่ะ มีประโยชน์มาก
คุณผู้ชมสามารถเข้าชมได้ทุกวันนะคะตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8:30 น.ไปจนถึง 16 น.ค่ะโดยสามารถส่งหนังสือขอเข้าชมได้ที่ทางศาลาว่าการกลาโหมนะคะหรือจะติดต่อผ่านทางเพจ Facebook พิพิธภัณฑ์ศาลาว่าการกลาโหมก็ได้ค่ะและวันนี้ค่ะน้องฟ้าพาฟินถิ่นทหารต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะเราพบกันใหม่ได้ในสัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ
ขอบคุณน้องฟ้าด้วยนะคะ วันนี้ในอดีต 23 มีนาคม ร่วมรำลึกเหตุการณ์และเทิดทูนเรื่องราวสำคัญทางประวัติศาสตร์กับรายการ We Are Soldier ค่ะ23 มีนาคม พุทธศักราช 2528 เพลง We Are the World ติดอันดับเพลงฮิตครั้งแรก โดยเข้ามาในอันดับที่ 21 เพลงนี้เกิดจากการรวมตัวของศิลปินป๊อปของอเมริกา 46 คน ที่ร่วมกันร้องเพลงเพื่อหาทุนในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยแล้ง ขาดแคลนอาหารในแอฟริกา โดยใช้ชื่อกลุ่มว่า USA for Africa และกลายเป็นเพลงที่กลายเป็นตำนานของวงการเพลงมาจนถึงปัจจุบัน โดยเพลงนี้เข้าห้องอัดเสียงเมื่อวันที่ 26 มกราคม พุทธศักราช 2528 23 มีนาคม 2535 พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จไปทรงประกอบพิธีเปิดสถานีเรดาร์ฝนหลวงอมก๋อย ณ ตำบลยางเปียง อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ ในโอกาสนี้ทรงปลูกต้นแมคคาเดเมีย เพื่อเป็นที่ระลึกการเสด็จในครั้งนั้น ปัจจุบันสถานีเรดาร์ฝนหลวงอมก๋อยยังมีระบบเรดาร์สำรวจกลุ่มเมฆตรวจกลุ่มฝน เพื่อใช้ในการปฏิบัติการฝนหลวง และยังคงสืบสานพระราชปณิธานส่งต่อความหวังดี และน้ำพระทัยจากบนท้องฟ้าลงสู่บ้านไร่ปลายนา 23 มีนาคม 2561 พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานนามใหม่แก่สนามลู่ปั่นจักรยาน ในบริเวณท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ว่าสนามลู่ปั่นจักรยานเจริญสุขมงคลจิต และชื่อภาษาอังกฤษว่า Happy and Healthy Bike Lane โดยจะใช้ชื่อใหม่แทนชื่อเดิมที่มีชื่อว่า Sky Lane Thailand ค่ะ หมดเวลาของรายการ We Are Soldier แล้วนะคะ รายการข่าวต่อไปรับชมข่าวในพระราชสำนัก วันนี้ดิฉันกรณัฐพรนิพัฒน์กุลและทีมงานขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ